กลับเข้าสู่การแข่งขันของเวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาวกันต่อ วันนี้ผู้แข่งขันที่ขอมาท้าดวงดาวทั้ง 4 ก็คือ น้องกิ่งแก้ว นักร้องนำวงโป่งลางที่ขอขนวงมาร่วมถล่มดาวในวันนี้
อยากแข่งกับใครมากที่สุด
พี่จ๊ะจ๋าค่ะ
จ๊ะจ๋าอีกแล้วนะครับ
เป็นตัวง่ายไง เป็นตัวที่แพ้ไง
ถ้าอย่างนั้นวงล้อหมุนเลยครับ
ถึงจะไม่ได้เจอดาวอย่างจ๊ะจ๋าที่กะจะมาถล่มในตอนแรก แต่ก็ได้เจอกับหนุ่มในสเปคอย่างคุณปอแทน
จักแม่นลมอันใดพัดหอบเอาอายมาให้รู้จัก ใจละมันเต้นตึกตักสั่งเป็นตาฮักคักแท้ละอาย เป็นละแฟนละไผละบอกมีละฟอละแฟนละไป ผิดไหมถ้าใจคิดต่อ เป็นตาฮักแท้อายนักหัวใจแท้นอมีสิทธิ์หักได้บ่ ได้บ่ละ โอ้ยโอ้ยคือเป็นจังเสียละเห็นหน้าบ่นานไอ้ก็เข้ามาอยู่ในใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือเป็นจังเสียละยามคิดขึ้นมาเว้าบอกไปละอายได้แต่ซองซ้อมซ้อมไม่อยู่ห่างๆคนอียังสั่งสั่งคิดฮอดบ่อายได้เป็นแฟนไอ้เบิ่งได้ละเนาะโอ้ย โอ้ยบ่อยากเว้า เป็นตาหักกิลีผู้ชายคนนี้อุ่นจนร้อนผ่าน เห็นแล้วละสูนใจผู้สาวคุยกับความเหงาเรื่องอายในใจ เป็นละแฟนละไผละบอมีละฟอละแฟนละไป คือถือใจก็เดียกระดอ ความเหงาเชียร์สุมือ ความเหงาเชียร์สุมืออย่าให้หลุดมือคนนี้แม่นคัก เป็นตาฮักและจนบ่อยากเว้า อยากอายเว้าโอ้ยละบ่อยากเว้าสรุปแล้ ว่าแม่นลายเมื่อเป็นเคยอีแม่น้องบ่สินสอดบ่พอเพิ่นบ่เอาก็ได้ ก็ได้ไอ้ก็ได้ก็ได้ขอให้อายอย่าเขินหักลูกสาวเพิ่นหลายๆได้บ่เดสิโอละเคบ่นออายสิโอละเค บ่นอ อาย
เขาเรียกว่าน่ารักสมวัยกันหมดเลยนะครับนี่ยังเรียนอยู่กันหมดทุกคนหรือเปล่าครับ
เรียนอยู่ค่ะ
ยังเรียนหมดเลยมีผู้ใดเป็นสาวผู้ไทยบอ
ผู้ไทยค่ะผู้ไทยเบิดเลย
หมดเลยเหรอครับอ้าวเห็นไหมสาวผู้ไทยหมดเลยนี่สกลนครแท้ๆนะฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการเลยครับ
ค่ะผู้ไทยสกลค่ะ
น้องกิ่งแก้วพี่ยอมรับว่ากิ่งแก้วเป็นคนที่เสียงเพราะเสียงเพราะมากเลยนะคะลูกคือเพลงนี้มันออกมันก็จะไม่เป็นลูกทุ่งอีสานจ๋ามันจะสตริงอะไรเงี้ย
จะ
แล้วมันจะมันก็ไม่มัน
มันก็ไม่มัน
คือถ้าเกิดพี่แต๊กจะเต้นอ่ะพี่เอ๊ะจะเต้นยังไงดีวะอะไรเงี้ยคือพี่ว่าถ้ามันจะเซิร์งก็เซิร์งไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ย
จังหวะเพลงไงครับมันไปเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างนี้ใช่ไหมแต่คำร้องเนี่ยฮะคือมันเป็นสองจังหวะมันเป็นคำหนึ่งเป็นคำหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไปคนละทิศละทางกับดนตรีแล้วอันนั้นอ่ะเป็นเราไม่ได้โทษหนูลูกมันคือเขาวางทำนองเอาไว้อย่างนั้นแต่สิ่งที่พี่เอกำลังมองงี้ลูกว่าในเพลงบางทีแล้วถ้าเกิดว่าเราขึ้นเวทีประกวดเนี่ยเพลงมันต้องมีอะไรที่โชว์มันโชว์กว่านี้ก็คือหมายถึงว่าถ้าจะโชว์ร้องหนูก็ต้องเอาร้องมาให้เด่นเลยลูกอะไรอย่างเงี้ยลูก
เท่านี้แต่ว่าส่วนน้องที่ดีดไหเนี่ยนะคะ หนูรู้ไหมว่าออกทีวีต้องใส่รองเท้าหนูไม่ใส่รองเท้าอ่ะฮะ
คนดีดไหไม่ใส่รองเท้าครับแน่
อาจจะเป็นความรู้ใหม่กับเรา